ข้างหน้าเนี่ยยกใหม่หมดเลย
อ่าฮะ
คอนโซลหน้าปกติแล้วจะเป็นจะเป็นจอจอเรือนไมล์ที่เป็นแบบเรือนไมล์ธรรมดาเลยที่เป็นเข็มธรรมดาเนี่ย
อ่าครับผม
อ่าแล้วก็มีจอกลางที่อยู่ตรงตรงนี้
ครับผม
นะแต่ตอนนี้คือยกทั้งคอนโซลเลยเรือนไมล์กลายเป็นดิจิตอลเป็นแบบสองสองสามแล้วตัวจอ
ครับ ครับผม ครับ
อ่าจะเป็นจอกลางละ
อ๋อจอยาวแล้วตรงกลางทุกคนแบบรถใหม่นะทุกคน
แผงคอนโซลหน้ายกเปลี่ยนใหม่หมดเลยเห็นไหม
โห
พวงมาลัยเปลี่ยนใหม่
อ่าครับผม
เบาะเปลี่ยนใหม่คอนโซลกลางเปลี่ยนใหม่คือข้างในเปลี่ยนใหม่หมดเลยครับ
ไม่มีอะไรเดิมเลยใช่ไหมพี่
ใช่ข้างในคือมองเข้ามาเป็นเป็นเป็นทรงสองสองสามทั้งหมดเลย
สมมุติถ้าเพื่อนๆมี สองสองหนึ่งอยู่อยากจะเป็นสองสองสามแบบเนี้ยงบแพงไหมพี่
ถ้าถ้างบถ้างบรอบคันคันนี้เนี่ยนอกในต้องมีล้านกว่า
ล้านกว่าก็คือข้างหน้าด้านข้างด้านท้ายรวมไปถึงภายใน
ใช่ ภายในอันนี้คือเป็นที่บอกว่าภายนอกแปลงเป็นเวอร์ชั่นสองนะ
อ่าครับ
คือแปลงข้างด้วย
ครับ
นะครับแต่ถ้าแต่ถ้า ใครที่มีสองสองหนึ่งอยู่แล้วอยากจะแปลงเนี่ย
อ่า ครับ
ไปเวอร์ชั่นหนึ่งคือแปลงหน้ากับท้าย
หน้ากับท้าย
ข้างเอาเหมือนเดิม
ครับ
หนึ่งก็คือไวสองก็คือราคามันไม่ไม่เท่าไหร่
อ่าอ่า
มันแค่สองแสนกว่าเอง
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับผม Ball VCK นะครับเดี๋ยวคลิปนี้เราพามารับชมเจ้า Maybach W สองสองสาม นะที่แปลงมาจาก W สองสองหนึ่ง นี่เลยครับ นี่สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มี S-Class ตัวเก่าอยู่นะอยากจะแปลงเป็นแบบโอ้โหรถใหม่ๆแบบนี้นะห้ามพลาดเลยคันนี้คือทำทั้งคันจริงทุกคนตั้งแต่ภายนอกที่เป็นสองสองสาม Maybach นะรวมไปถึงภายในด้วยทุกคนบอกเลยโคตรเหมือนทุกคนเนี่ยให้ดูเป็นไง เหมือนไหม เหมือนจัดเลยดูดิ โอ้โหเป็นไง สำหรับใครที่แบบมีสองสองหนึ่งอยู่เนาะตัวเก่าก็เอ้ยแบบ จะขายก็เสียดายใช่ไหมทุกคนนะนี่เอามาทำได้นะเพื่อนนะ เดี๋ยวเรื่องรายละเอียดเราค่อยมาดูนะเพื่อนนะว่าสองสองสามคันนี้มีรายละเอียด ทำอะไรบ้างเพื่อนเอาเป็นว่าใครชอบฝากกดไลค์และกดแชร์หน่อยเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปวิดีโอนี้กันเลยครับผมไป ไปครับคนไปรับชม Maybach W สองสองสาม กันเลยครับผมไปหาทางพี่แบงค์เลยพี่แบงค์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมเดี๋ยวคลิปนี้ขออนุญาตมารับชม Maybach สองสองสามถูกไหมพี่
ครับ
อ่าคันนี้ต้องบอกก่อนว่าแปลงมาจาก W สองสองหนึ่งถูกไหมพี่
ใช่ครับข้าม body มา S-Class
โอ้โหข้ามรุ่นเลยนะเพื่อนอันนี้ถามเพิ่มนะพี่แบงค์ตัว
นะฮะ
W สองสองหนึ่ง นี้มันรถกี่ปีนะพี่
ดับเบิลยู สองสองหนึ่ง
อ่า
อ่าเป็น S-Class นะครับรถจะมีเริ่มต้นตั้งแต่ปี
ครับผม
สองพันแปด
ครับ
ลึกๆก็คือ สองพันเจ็ดอ่าประมาณกลมๆก็คือ
โอ้โห
สองพันแปด ถึง สองพันสิบสอง
ครับผม
อ่าฮะสองพันแปดถึงสองพันสิบสองประมาณนี้
ประมาณสิบปีได้ไหมพี่
ยี่สิบได้นะ
ยี่สิบหรอโห
ได้ป่ะเดี๋ยวก่อนนะ
ครับผมแล้วที่สำคัญคือตอนเนี้ย
สิบอันนี้ยี่สิบสองสิบเอาสิบปีสิบกว่าปีสิบกว่าปี
ครับผมแปลงเป็นตัวใหม่ล่าสุด Maybach W สองสองสาม นั้นเพื่อนนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนิดนึงว่าคันนี้มีทำอะไรบ้างอย่างคันนี้ด้านหน้าทำอะไรบ้างเนี่ยพี่แบงค์
ครับ เอ่อเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลย
อ่าครับผม
นะครับถ้า ถ้าเพื่อนๆ search ว่าอ่าเป็น S-Class ดับเบิลยู สองสองหนึ่ง
ครับ
นะจะจะเห็นโฉมเก่า
ครับ
ว่าโฉมเก่าจะเป็นจะทรงเหลี่ยมๆมีสัน
ครับ
เยอะมาก
ครับ
นะฮะซึ่ง S-Class เนี่ยสองสองหนึ่งต้องต้องเอาตั้งแต่ราคาป้ายแดงก่อนแล้วกัน
อ่าครับพี่
ราคาป้ายแดงก็ต้องมีประมาณ อ่าห้าหกล้าน
สมัยนั้น
สมัยสมัยป้ายแดง
อ่าครับผม
อ่าแต่ตอนนี้ราคาเนี่ยตกไปอยู่ประมาณ ไม่ข้ามล้านราคาหลักแสน
ไม่ข้ามล้านอืมครับผม
นะฮะราคาหลักแสนก็คือ ห้าหกแสนก็ก็จับต้องได้แล้วอะ
อ่าครับผม
แต่เป็นระดับ S Class นะ อ่าคราวนี้เนี่ยมันก็เลยเป็นกระแส
ครับผม ครับ
ที่คนน่ะนำมาแปลงก็คือคนที่เขาครอบครองอยู่ตั้งแต่ป้ายแดงเขาก็ไม่อยากขายทิ้ง
อ่าใช่พี่
กับคนที่อยากได้ S Class ตอนเนี้ยเขาจับต้องได้คือเขาไปซื้อ
ครับ
S Class เมื่อปี สองพันสิบ กว่าอ่ะเมื่อสิบกว่าปีก่อนอ่ะแต่ได้ในราคาหลักแสนไง
ครับ ครับผม
ก็เลยเป็นรถกระแสที่เข้ามาทำกันเยอะมาก
ครับผม
ครับคราวนี้เนี่ย อ่าเมื่อกี้ถามว่าเปลี่ยนอะไรบ้าง
อ่าครับ
ต้องบอกว่าการการแปลงข้าม body จาก สองสองหนึ่ง ไป สองสองสาม เนี่ย อ่ามันมีสองเวอร์ชัน
ครับผม
เวอร์ชันแรกคือแปลงโฉมด้านหน้าด้านท้ายด้านข้างไม่ทำ อ่าเวอร์ชันที่สองคือ
อ๋อ
แปลงใหม่หมดเลย
ครับ
ด้านหน้าด้านท้ายด้านข้าง
ครับ
กระจกท้ายคือทำหมด
ครับ
คือทำให้เป็นสเกลของสองสองสามเลยแต่มาในโฉม
ครับ
Maybach
อ่าครับผม
ซึ่งคันนี้เนี่ยมาเป็นในเวอร์ชันที่สองคือเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลย
ครับ complete เลยนะพี่เนาะ
ใช่ครับ
อ่าครับผมเดี๋ยวไล่ให้ผมหน่อยพี่ด้านหน้ามีจุดไหนที่แบบเราแปลงบ้างพี่
ด้านหน้าก็มีฝากระโปรงหน้า
อ่าครับ
นะครับซึ่งฝากระโปรงหน้าในสองสองสามเนี่ยอย่างที่บอกว่าฝากระโปรงอ่าเป็น body สองสองสามนะเนี่ยทรงฝากระโปรงก็จะมีคิ้วโครมอ่ามีโครเมียมเนี่ยอยู่ตรงกลาง
อ่า
นะฮะฝากระโปรง
ครับ
กันชนหน้า
ครับ
กันชนหน้าที่ประกอบไปด้วยอ่ากระจังหน้าที่เป็นลายเส้นตรงถี่แบบเนี้ยเนี่ยอันนี้คือของเขาเลยก็คือ
ครับ
Maybach
ครับผม
นะครับ กันชนหน้าก็จะมีตัวตะแกรงที่เป็น โครเมียมต่างๆเป็นสีโครเมียมสีเงิน
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ไฟหน้าซ้ายขวาอันนี้คือในส่วนของด้านหน้าก็จะมีแก้มข้างด้วย
ครับ อ่าครับ
ในชุดด้านหน้านะแก้มข้างนี่ฮะไฟหน้า
ครับ
ซึ่ง อันนี้คือชุดชุดแปลง ด้านหน้าไฟหน้า อันนี้ต้องบอกต้องบอกต้องบอกงี้ว่าถ้าดูในช่องเฮียรีวิวผมผมจะเน้นย้ำเสมอว่าเวลาแปลงเนี่ย รถแปลงเนี่ยสำคัญมากนะเพราะมันจะมีแบบชุดจีนที่นำเข้ามาเนี่ยชุดจีนคือพวงมาลัยซ้าย
อ่าครับ
แต่เมืองไทยคือพวงมาลัยขวาอย่าลืมจุดนี้
ครับ
ฉะนั้นตัวไฟหน้าที่เราให้กับลูกค้าไปอ่ะ ผมจะเป็นพวงมาลัยขวาทั้งหมดผมจะมีโรงงานสั่งเป็นสเปคพวงมาลัยขวาผมจะมีโรงงานผลิตโคม
อ่า ครับ
ฉะนั้นลูกค้าที่ได้ไปคือพวงมาลัยขวาไม่แยงตารถสวนทางแต่ถ้าเป็นพวงมาลัยซ้าย เวลาเปิดแสงไฟไปอ่ะมันจะไปแยงตารถสวนทางไง
อ๋อมันไม่เหมือนกันใช่ไหมพี่
อันนี้สำคัญนะสำหรับอันนี้คือต้องขออนุญาตนะครับเพราะว่าช่อง
ครับ
ทางของคุณ Ball VCK อ่ะ
อ่าครับ
คนเริ่มดูเริ่มติดตามเยอะคราวนี้เนี่ยเลยเลยอยากจะประชาสัมพันธ์ด้วยว่าเราแปลงโฉมรถไม่ว่าจะรถรุ่นอะไรก็ตามอ่ะคุณต้องนึกถึงไฟหน้าเป็นดับเป็นหลักนะคุณเสียเงินเป็นแสนในการแปลงอ่ะ
อ่าครับ ครับ
ไฟหน้าถ้าคุณไปเจอสเปคจีนอ่ะไฟหน้ามันจะอ่าแสงมันจะเฉียงขึ้นทางด้านขวามันจะแยงตารถสวนทาง
ครับ ครับ
มันจะใช้งานไม่ได้เลยฉะนั้นอันนี้เราสั่งสเปคเป็นพวงมาลัยซ้าย
อ่าครับ
นะครับไฟอ่ะสว่างสว่างของแท้เลยสว่างปลอดภัยถูกกฎหมายไม่แยงตา
ครับผม โอเคพี่
อันนี้ไฟหน้าอ่าไฟหน้าสเปคพวงมาลัยขวานะ
อ่าครับเนี่ยทุกคน
ครับ ก็มาในส่วนของด้านข้าง
ครับขอดูด้านหน้านิดนึงพี่แบงค์
นะฮะ
อันนี้คือด้านหน้าเป็น ดับเบิลยู สอง สาม หมดเลยนะทุกคนนะเป็นตัว Maybach หมดเลยตัวล่าสุดเลยนะทุกคนนะ
ใช่ ครับผม
อันนี้ถามเพิ่มนะพี่แบงค์มันต้องดัดแปลงตัวรถอะไรไหม
ครับ ถ้าเป็นชุดด้านหน้าไม่ต้องดัดแปลงมันจะมีชุดมันจะมีชุดแปลงมาชุดขาประกอบเข้าตรงนี้ทั้งหมดเลย
ครับ อ่าครับ ครับ ก็แสดงว่าถอด
ไม่ต้องไม่ต้องผ่ารถ
อ๋อคือถอดของเดิมแล้วก็ใส่เข้าไปได้เลย
อ่ะพูดง่ายไม่ต้องผ่ารถ ด้านหน้าโครงรถไม่ต้องผ่า
อ่าครับผม
นะฮะไม่ต้องผ่า
ครับผม
ครับผม
ทุกคนลองดูฝากระโปรงนะซึ่งทรงตัว ดับเบิลยู สองหนึ่งหนึ่ง คือมันไม่เป็นทรงนี้เลยถูกไหมพี่
ใช่ไม่ใช่ทรงนี้เลย
ไม่ใช่ทรงนี้เลย
สองสองหนึ่งจะออกทรงเหลี่ยมแล้วมีสันเยอะแต่ถ้าเป็นสองสองสามเนี่ยจะดูทรงกลมๆรถจะดูอิ่มๆอวบๆนะครับ
อ่าครับ ครับผมครับผมโห
อ่ะอยากให้ดูงาน fitting ด้วย
ครับ
เนี่ยฮะฝากระโปรงแล้วก็ตัว
อืมครับ
fitting แก้มข้างอย่างนี้ฮะ
อ่าครับ ครับ
อ่าตัวกันชนกับแก้มข้างนะฮะ
ครับ
ความชิดความสนิทความต่อเนื่องของตัว สันรอยต่อเนี่ย
อ่าครับพี่
นะฮะ เนี่ยรอยช่องไฟต่างๆนะฮะอันนี้คืองาน
ครับ
fitting ของทางทางเรา
ครับต่อไปคุยเรื่องไฟหน้านิดนึงพี่แบงค์อย่างไฟหน้าต้องดัดแปลงสายไฟอะไรไหมพี่
ครับ ไฟหน้าของเราสั่งมา สั่งมาตรงแต่ก็ต้องทำให้เป็นด้วย
อ่าครับ ครับผม
มันไม่ใช่แค่ plug and play
อ่าฮะ
นะฮะถ้า plug and ก็คือมันเป็น plug and play มันเสียบได้แต่มันก็ต้องทำให้ทำให้เป็นแต่เราก็สั่งสเปคมาที่มันตรงด้วยนะ
ครับ ครับผม
ไฟหน้าตัวนี้ผมมี feature ด้วยนะมีฟังก์ชันด้วยนะ
อ๋อมีฟังก์ชันด้วย
อ่าไฟเลี้ยวเป็นไฟเลี้ยววิ่งนะ
อ๋อ
อ่าแล้วก็ตัวไฟสีฟ้าด้านล่างนี่ก็วิ่งได้
อ่าครับผม
ไฟหน้าเป็นระบบ แอล อี ดี ที่สว่างเป็นระบบ Bi แอล
ครับผม
อี ดี คือสูงต่ำในเลนส์โปรเจคเตอร์ฟังก์ชันของมันก็จะมีพวกไฟช่วยส่องเวลาเลี้ยว
ครับ อ่าครับพี่
อ่าแล้วก็จะมีพวกอ่าไฟเวลาไฟดุกดิกเวลาสตาร์ทรถมันจะดุกดิกขึ้นลงได้
ครับ อ๋ออารมณ์เหมือนพวกเบนซ์รุ่นใหม่
มันเหมือนกับเบนซ์ตัวตัวแท้แต่มันอยู่ในโคมสเปคโคมหนึ่งหนึ่งมันไม่ใช่โคมแท้
ๆอ่าครับพี่ครับพี่ โอเคพี่เข้าใจละประมาณนี้อันนี้คือชุดด้านหน้านั้นเพื่อนนะต่อไปถามเรื่องอ่าตัวคาดลายนิดนึงพี่ปกติคือไมบัคจริงๆอ่ะมันจะต้องเป็น
ครับผม ชุดด้านหน้า ฮะ
two-tone ถูกไหม
เป็น two-tone แล้วก็ลายแบบนี้
อ่าอันนี้คือพี่แบงค์ทำสีจริงเลยเหรอ
ครับ ใช่อันนี้คือสีจริงเลยเบอร์จริงเลย
โหนี่สีจริงเลยนะทุกคน
two-tone ฮะ
ปกติเราจะเจอแต่อุ้ยหลายๆคนคือสติ๊กเกอร์
สติ๊กเกอร์
wrap หลังคาแต่ว่านี่คือแบบทำสีจริงทุกคน
นะฮะ ครับผม
โหดมากต่อไปแก้มต้องเปลี่ยนไหมพี่แบงค์
แก้มเปลี่ยนครับของเดิมจะเห็นว่าเป็นจะเป็นสัน
อ่าครับ
อันนี้จะดูกลมละรถจะดูทรงกลมละนะครับ
อ่าครับ ครับผม นี่อันนี้คือเป็นแก้มสองสามนั้นเพื่อนนี่ตรงนี้ต่อไปล้อนิดนึงพี่แบงค์อันนี้ก็เปลี่ยนล้อเนาะ
ฮะ ครับ ล้อลายไม้อ่าสไตล์ใบพัด
อ่าครับผม
ครับขอบยี่สิบ
ขอบยี่สิบโอเคช่วงล่างต้องทำไหมพี่แบงค์
ฮะ ช่วงล่างระบบเดิมเป็นถุงลมไม่ได้ทำครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยใครที่ชอบช่วงล่างที่เป็นระบบถุงลม
อ๋อ ครับผม ครับ
และช่วงล่างของเดิมชอบเสียก็เปลี่ยนใหม่เป็นระบบถุงลมได้
อ่าครับ ครับ
ถ้าทรงรถแบบนี้จอดกอง สไตล์เหมือนที่เฮียทำนะ
จะสวยกว่า
จะสวยและขับดีด้วย
<laughs> ใช่ใช่ใช่
อ่า
โอเคประมาณนี้กระจกข้างต้องทำไหมพี่แบงค์
ครับ เปลี่ยนครับกระจกข้างต้องเปลี่ยนของเดิมเป็นทรงเหลี่ยมอันนี้เป็นทรงกลมของสองสองสามแล้วมีไฟเลี้ยว
อ่าครับ
แอล อี ดี ตรงนี้
อ๋อ
คือเป็นทรงสองสามแล้วครับ
โอเคประมาณนี้
ฮะ
ต่อไปเรามาไล่ตรงประตูข้าง <laughs> ควรเปลี่ยนด้วยไหมพี่
ประตูข้างนี่สำคัญ ก็อย่างที่บอกว่าพอมันเป็นเวอร์ชั่นที่สองอ่ะ
ครับ
เขาเปลี่ยนประตูข้าง
อ่าครับ
ถ้าถ้าไปดูทรงรถของตัวสองสองหนึ่งเขาจะมีสันมีสันคิ้วล้อมามีสันแบบเต็มไปหมดเลยแต่เนี่ยมันกลายเป็นดูทรงกลมแล้ว
อ่า อ่าครับพี่ ครับ
นะครับแล้วตัวนี้เนี่ยเรา ต้องบอกว่าของทางศูนย์บริการของเฮีย
ครับ
สแกน ทรี ดี ร่วมกับโรงงาน
ครับ
เพื่อถอดสเกลออกมาให้มันเหมือนเลยเพราะมันจะมีสันมาใหม่คือเป็นสันตรงนี้มารับกับตัวแก้มแก้มหน้า
อ่าครับพี่
เนี่ยฮะยาวมาถึงข้างหลังนี้เลย
ครับผม
และสิ่งสำคัญคือในตัวสองสองสามเนี่ยประตูเปิดอ่ะ อ่ามันเป็นตัวมือมือเปิดที่หลบด้านในและนี่เป็นของแท้นะครับ
อ่าใช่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 
อันนี้ฮะ Mercedes-Benz ของอันนี้ของแท้นะครับใช้ของแท้นะ
อ๋อนี่คือมือเปิดใช้ของแท้เลยเหรอ่ะพี่อ๋อนี่นี่นี่ทุกคน
ของแท้เลย เนี่ยฮะ Mercedes-Benz
ต้อง ต้องแปลงไหมเนี่ยพี่
แปลงแปลงครับเนี่ยฮะแล้วก็มีไฟอยู่เหลือบอยู่ด้านในแล้วเวลาเปิดก็คือแค่สะกิดนะปึ๊บมันก็จะเด้งออกมา
แปลงใช่ไหม อ๋อ ครับ อ๋อมันเหมือนรถแท้เลยนี่
อ่าครับผมอ่าเดี๋ยวผมจะ ให้การใช้งานให้ดู เนี่ยเวลา
อ๋อ
ประตูดูดเหมือนเดิม
อ่าครับอ๋อนี่นี่อันนี้คือมันดูดเมื่อกี้
ล็อกรถ ใช่เป็นระบบดูด
อ่าครับผม
ล็อกรถปุ๊บมันก็จะหลบเข้าไป
อ๋อมันก็จะหุบเข้าไปเลยอ๋อเหมือนรถแท้เลย
ใช่กระจกหุบ นี่ฮะ
อ๋อกระจกก็จะหุบเข้าไปอย่างนี้
อ่าครับ
อ่าครับแล้วถ้าถ้าเกิดเปิดอะพี่พอเปิด
เนี่ยมันจะหุบเข้าไปอย่างนี้หน้าหน้าหน้าท้ายเลย เนี่ย
แล้วพอเปิดอะพี่
พอเปิดเนี่ยถ้าต้องบอกว่าถ้ารถเดิมอ่ะมีฟังก์ชัน Keyless Go เราแค่มือลูบอ่ะมันก็จะเด้งออกมา
อ่าฮะ
ซึ่งทำไปคันหนึ่งแล้วส่งไปแล้ว
อ่าครับ
นะครับแต่ถ้าไม่มีแต่ถ้าไม่มีก็คือก็ต้องใช้รีโมทเหมือนเดิมก็คือปลดปลดล็อกด้วยรีโมทกดปุ๊บมันก็จะเด้งออกมา แบบนี้นะฮะทั้งหน้าหลังเลย
อ๋อ อ่าครับพี่
แล้วเราก็แค่สะกิดปุ๊บมันก็แตะมันก็มันก็เด้งออกมาแล้ว เนี่ยครับ
อ๋อ
ประตูกระจกข้างก็จะ เปิดออกมาอย่างนี้
โอเคพี่โอเคประมาณนี้
ครับผม ประตูก็จะเป็นประตูดูด
ประตูดูดอ๋อก็สไตล์รถใหม่ๆละพวก S Class
เนี่ยครับก็เป็นตัวเป็นตัวคัสที่มันเป็นประตูดูดอยู่แล้ว
อ่าครับผมอุ้ยดูดไวมากเลย
เนี่ยครับ ใช่ครับ
ดูดไวมากอ่ะมีเปลี่ยนประตูและมีเปลี่ยนอ่ามือเปิด
ประตู ใช่ครับแล้วก็ตัวสเกิร์ตข้างกับตัวโครเมียมด้านล่างเนี่ยสเกิร์ตข้างนี้ต้องเปลี่ยนเพื่อจะได้รับทรงกับรอบคันแล้วก็จะดูทรงคือของเดิมมันจะเป็นทรงกลมแล้วมันจะมันจะมันจะดูรถลอยๆ
ครับ สเกิร์ตข้าง อ่าครับ อ่าครับพี่
เปลี่ยนทรงใหม่หมดเลย
อ่าครับ
นะฮะ
โอเค
แล้วตัวด้านด้านอ่าด้านข้างตรงนี้ก็คือคิ้วโครเมียมเนี่ยคือเปลี่ยนเป็น เปลี่ยนใหม่ทั้งหมด
อ่าครับ
รอบกระจกนี่นะ
ครับ
มันจะเหมือนกับตัวใน body สองสองสาม
อ่าครับผม
คราวนี้มันมีคราวนี้มันมีคำถาม อันนี้ผมอ่านคำถามยอดฮิตนะลูกค้าที่ชอบมาอ่าพิมพ์คอมเมนต์อะไรเงี้ยว่าทำไมรถรถแปลงสวยกว่ารถแท้
ครับ อ่า
คือคำถามคือประมาณว่า เอ่อต้องบอกว่าตัวรถแท้ถ้ารถรถแท้ Maybach จริงๆเลยอ่ะ
ครับ
ตัวประตูช่วงเนี้ยเขาจะยาว
อ่า
เหมือนรถนายกอ่ะ
ครับ
นึกออกไหม
ครับ
แล้วก็ตัวตัวไอตัวคิ้วโครเมียมตรงเนี้ยมันจะมันจะตั้งสันลงมามันจะไม่โค้งอย่างเงี้ย
อ่าครับผม
อ่ะมันจะไม่โค้ง
ครับ
มันก็เลยทำให้ตัวรถสองสองหนึ่งที่แปลงมามันดู มันดูสวยกว่า
ครับเพราะทรงมันไม่ได้ยาวเหมือนตัวใหม่อ่า
อ่ามันเป็นทรง อ่ามันไม่มันไม่ยาวมันมันทรงแบบมันทรงแบบทรงกำลังไปใช้ไปโชว์อ่ะ
ครับ อ่าครับผม
มันก็เลยดูสวย
ครับ
นะครับ
ต่อไปมาคุยเรื่องด้านท้ายนิดนึงพี่แบงค์
ครับ
อย่างด้านท้ายต้องทำเยอะไหมพี่
ด้านท้ายเนี่ยต้องทำเลย เพราะว่า
อ่าครับ
ถ้าถ้าไม่ทำจะไม่เหมือน
อ่าครับ
นะครับ เพราะว่าด้านท้ายเนี่ยไฟท้ายถูกเปลี่ยนเป็นไฟไฟสี่ชิ้น
ครับผม
นะครับ เปลี่ยนฝากระโปรง
ครับ
นะครับ เปลี่ยนกันชนท้าย
ครับ
และคันนี้เนี่ยต้องเหมือนถ้าทำเหมือนคือต้องเปลี่ยนกระจกท้ายกระจกท้ายของสองสองสามคือบานเล็ก
อันนี้คือเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วอ๋อ
เปลี่ยนแล้ว ใช่ถ้าเป็นของเดิมสองสองหนึ่งบานจะใหญ่ขึ้นมาถึงเต็มเต็มนี่เลย
อ่ะครับพี่
แต่ที่ถ้ามองถ้ามองจากด้านหลังมาตรงนี้ยังไงมองก็เป็นสองสองสามสเกลสองสองสามเลย
อันนี้คือถ้าเกิดคนที่ไม่ไม่เล่นเบนซ์หรือว่าไม่ได้ขับ Maybach ไม่รู้เลย
ต้องบอกงี้ครับว่าต่อให้คนเล่นเบนซ์อ่ะ
ครับ
ก็มองไม่ออกครับ
อืมครับผม
ถ้าไม่ได้เล่นลึกนะ
ครับ
มองไงก็ไม่ออกครับถ้าอยู่บนถนนขับไปก็ยังไงก็ไม่ออก
ครับ โอ้โหแสดงว่าแยกแยกไม่ออกเลยใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ครับ
โอ้โห
และในในส่วนด้านท้ายก็คือตัวตัวตัวที่ทำใหม่ก็คือตัวตัวตัวแก้มตรงนี้ครับ
อ่าโป่งหลังอ่ะ
แก้มหลังเพื่อจะมารับอ่ามารับกับไฟที่ให้ที่ให้เข้ารูป
อ่าครับผม
ตัวนี้ตัวนี้มีการผ่าทำ แต่โครงด้านในไม่มีการผ่ารถ
อ๋อ ครับผม
เพียงแค่เปลือกนอกและเปลือกนอกเป็นเหล็กที่ปั๊มออกมามีความแข็งแรง
ครับ
เท่ากับเหล็กเดิม
อ๋อคือเราแค่ผ่าตัวตัวตัวโป่งข้างหลังออกอ่าครับผม
เปลือกนอกใช่ครับแล้วมีความแข็งแรงมากเท่ากับเหล็กเดิมเห็นไหมครับคือมันไม่น่ากลัวในการแปลงโฉมมันเราไม่ได้ตัดต่อหัวรถท้ายรถนะ
ครับ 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 ครับ
เราตัดเราตัดแค่ไอ้แผ่นแปะข้างหลังนี่เองแล้วเปลี่ยนฝาท้ายใหม่
อ่าครับผม ครับ
นะฮะแล้วเปลี่ยนกระจกลงเห็นไหม
ครับ
ฉะนั้นไอ้คันนี้เนี่ยแทบจะ ถ้าจะเหลือของเดิมก็คือเหลือแค่โครงรถ
ครับ
กระจกหน้าไม่ได้เปลี่ยนกระจกข้างไม่ได้เปลี่ยน
อ่าครับ
หลังคาไม่ได้เปลี่ยนเสาไม่ได้เปลี่ยนแค่นี้
ครับอันนี้ผมถามเพิ่มแบงค์ถ้าเกิดสมมุติลูกค้าบอกว่าเอ้ยพี่แบงค์ผมไม่อยากตัดตรงข้างหลังอะได้ไหม
นะ ไม่อยากตัดหลังไม่ได้
ไม่ได้
เพราะว่าตัวไฟมันไม่ได้ไงตัวไฟตัวไฟของเดิมมันเป็นทรงสี่เหลี่ยมไง
อ๋อ ครับผม
ทรงสี่เหลี่ยมตัดอย่างนี้ไง
ครับ
ไฟมันต้องยาวมานี่ตัวใหม่ต้องยาวมานี่ ยังไงยังไงท้ายก็ต้องตัด
อ๋อ โอเคพี่โอเค
ถ้าไม่ตัดคุณต้องขับเดิมๆนึกออกไหมเออ
<laughs> โอเคพี่เข้าใจละเข้าใจละอ่ะ
นะ
อันนี้คือจะเป็นด้านท้ายสองสามนั้นเพื่อนนะโอ้โห
ใช่ครับด้านท้ายอันนี้คืองานก็งาน fitting เข้ารูปก็คือไฟต่อเนื่องกัน
ครับ ครับผม
สังเกตในเรื่องของช่องไฟต่างๆเนี่ยฮะจะชิดสนิทนะ
ครับ ครับอ่ะเรามาดูไฟทุกคน
ตรงเนี้ย เนี่ยช่องไฟช่องการต่อเนื่องของโครเมียม เนี่ยฮะการต่อเนื่องของไฟเนี่ยของเรา
ครับ
fitting เราเน้น fitting เลยลูกค้าส่วนใหญ่ของเข้ามาคือเน้น
ครับ
fitting คือเป๊ะอะ ถ้าถ้ารถสำคัญคืองาน fitting
ครับ
นี่ด้านท้าย
อืม
เนี่ยพวกแบ็คกระลงแบ็คอะไรนี่คือเราเก็บหมด
ครับผม
เนี่ยตามรางน้ำ รางน้ำพวกนี้มันก็จะไหลลงมา
ครับ
เก็บหมด
โอเคพี่ประมาณนี้ชุดท้ายนะทุกคนนะอันนี้คือหน้าตาด้านหลังนะครับ
ฮะ สุดท้ายประตูดูดโอเค
โอเคประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวผมดูข้างในนิดนึงพี่แบงค์
ครับ ด้านใน
ข้างในก็ทำใช่ไหมพี่
ด้านในอ่ะด้านในเชิญนะครับ
อ่าดูตั้งแต่เบาะหลังเดียวทุกคนโอ้โห
เนี่ยฮะ
อันนี้คือทำทั้งคันจริงทุกคน
ข้างในอ่ะลองดูข้างใน
โอ้โหเนี่ยทุกคน
เห็นไหมเป็นไง
หรูกว่ารถเดิมเยอะมาก
มัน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 ไม่ใช่สองสองหนึ่งแล้วข้างในเห็นไหม
เออแบบมันเปลี่ยนไปหมดเลยอะทุกคน โหดูดิ
นี่ฮะดูไฟวิ่ง
เออแล้วมีไฟวิ่งด้วยอะเออทุกคน
ambient light
สวยมากเลยนะ เออ ดูดิ เฮ้ยพอปิดไฟแล้วโหสวยมากทุกคนเนาะเป็นเส้น ambient light นะทุกคน
ไฟพอไหมลองปิดตัวนี้
อัน อันนี้คือด้านหลังนี่คือเรา ทำใหม่หมดเลยเหรอพี่
หมดเลย
โห
เบาะหลังก็คือแสงพอไหมอ่ะลองอันนี้ก่อนเนาะ
อ่า
เบาะเบาะหลัง
ครับ
แผงประตู
ครับ
เนี่ยทั้งหมดเลย
ครับ
เนี่ยฮะแผงประตูหมดเลยเห็นไหมเป็นเป็นทรงสองสองสามหมดละ
ครับ อ่าครับผมโห
ฮะ
สวยมากทุกคน เออพอแบบปิดไฟทั้งหมดแล้วแบบทุกคนดูดิ เออสวยเลยอะลองดูพวกเส้น ambient light ดิ
เปลี่ยนสีได้ปรับผ่านหน้าจอ
อืม เออ
เนี่ยฮะ เส้นแสงของเขา
เออข้างในอย่างสวยเลยพี่โอเคเดี๋ยวเปิดไฟได้เลยพี่ ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูตั้งแต่ด้านหน้านั้นเพื่อนนะว่ามีแปลงอะไรบ้างอย่างข้างหน้านี้คือเราแปลงอะไรบ้างเนี่ยพี่แบงค์
ข้างหน้าเนี่ยยกใหม่หมดเลย
อ่ะฮะ
คอนโซลหน้าปกติแล้วจะเป็นจะเป็นจอจอเรือนไมล์ที่เป็นแบบเรือนไมล์ธรรมดาเลยที่เป็นเข็มธรรมดาเนี่ย
อ่าครับผม
อ่าแล้วก็มีจอกลางที่อยู่ตรงตรงนี้
ครับผม
นะแต่ตอนนี้คือยกทั้งคอนโซลเลยเรือนไมล์กลายเป็นดิจิตอลเป็นแบบสองสองสามแล้วตัวจอ
ครับ ครับผม ครับ
อ่าจะเป็นจอกลางละ
อ๋อจอยาวแล้วตรงกลางทุกคนแบบรถใหม่นะทุกคน
แผงคอนโซลหน้ายกเปลี่ยนใหม่หมดเลยเห็นไหม
โห
พวงมาลัยเปลี่ยนใหม่
อ่าครับผม
เบาะเปลี่ยนใหม่คอนโซลกลางเปลี่ยนใหม่คือข้างในเปลี่ยนใหม่หมดเลยครับ
ไม่มีอะไรเดิมเลยใช่ไหมพี่
ใช่ข้างในคือมองเข้ามาเป็นเป็นเป็นทรงสองสองสามทั้งหมดเลยแต่ว่าเป็นทำเป็นลาย
อ่าครับ
Maybach นั่นเอง
อ๋อโอเคโอเค
ครับผม สวิตช์ไฟของเดิมที่มันอยู่ตรงนี้มันถูกมาเปลี่ยนมามามาหมุนอย่างนี้ละ
อ่าครับ
นะฮะกระจงกระจกปรับตรงนี้หมดเลย
โห
ฮะ
สครับอะไรก็คือไมบักมีหมดเลยทุกคนนะ
อ่ะ ใช่อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างตัวของเดิมที่เรากดปุ๊บเนี่ยเราไปบังคับตัว อ่าตัวเบาะฝั่งนั้นนะ
อ่าครับ
เราก็สามารถกดตัวบังคับเบาะได้
อ๋อบังคับเบาะได้
เนี่ยเห็นไหมกดจากฝั่งนี้ไปบังคับไปบังคับเบาะฝั่งนั้น
อ่าครับพี่
เห็นไหมปรับได้
ครับ
ครับผม
โอเคประมาณนี้โห ภายในนี้คืออารมณ์เหมือนแบบได้รถใหม่ทุกคน
อืม
เออ
ช่ององช่องแอร์เนี่ยเปลี่ยนหมดเลยเห็นไหม
อ่าครับผม
ช่องแอร์เปลี่ยนมาเป็นอยู่ข้างบนแล้วแล้วก็ช่องข้าง
อืมเนี่ยแอร์ตรงนี้นะทุกคน ทุกอย่างคือใหม่หมดเลย
ใช่
คันนี้ระยะเวลาทำนานไหมเนี่ยพี่แบงค์
คือถ้านอกในต้องมีประมาณ สามเดือน
สามเดือน
นอกในต้องมีสามเดือน
ครับ ห้องเครื่องคันนี้ไม่ได้ทำเนาะพี่แบงค์เนาะ
ครับ ไม่ได้ทำครับ
ไม่ได้ทำเครื่องเดิม
ใช่ใช่ครับ
ครับผมอยากฟังราคาพี่แบงค์สมมุติถ้าเพื่อนๆมี สองสองหนึ่งอยู่อยากจะเป็นสองสองสามแบบเนี้ยงบแพงไหมพี่
ถ้าถ้างบถ้างบรอบคันคันนี้เนี่ยนอกในต้องมีล้านกว่า
ล้านกว่าก็คือข้างหน้าด้านข้างด้านท้ายรวมไปถึงภายใน
ใช่ ภายในอันนี้คือเป็นที่บอกว่าภายนอกแปลงเป็นเวอร์ชันสองนะ
อ่าครับ
คือแปลงข้างด้วย
ครับ
นะครับแต่ถ้าแต่ถ้า ใครที่มีสองสองหนึ่งอยู่แล้วอยากจะแปลงเนี่ย
อ่า ครับ
ไปเวอร์ชันหนึ่งคือแปลงหน้ากับท้าย
หน้ากับท้าย
ข้างเอาเหมือนเดิม
ครับ
หนึ่งก็คือไวสองก็คือราคามันไม่ไม่เท่าไหร่
อ่าอ่า
มันแค่สองแสนกว่าเอง
อ๋อก็คือมีหน้ากับท้าย
ใช่คือคือคือบางคนแบบไม่อยากจะต้องไปทำถึงขนาดเนี้ย
ครับ
ก็ก็แปลงหน้ากับท้ายแค่แปลงหน้ากับท้ายเวลาเราขับอ่ะ คนขับรถอยู่มองมาหน้า
อ่ามองกระจกหลังมันก็จะเห็นละ
หรือมองท้ายมา มันก็เป็นสอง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 สามไมบัก
อ่าอ่าครับผม
อ่ามันไม่ไม่ต้องลึกถึงขนาดว่ามาทำมาทำข้าง
แล้วถ้าเกิดทำข้างด้วยพี่แบงค์แต่ไม่ทำภายใน
ก็อย่างอย่างที่บอกว่าก็อย่างที่บอกว่าเวอร์ชันสองแล้วถ้ารวมภายในก็ล้านกว่า
อ่า อ๋อ
ใช่ครับ
โอเคโอเคประมาณนี้นั่นเพื่อนนะนี่เลยสำหรับใครที่มีสองสองหนึ่งอยู่เอ้ยแบบรถเก่าแล้วยี่สิบปีอะไรเงี้ยอ่ะสามารถมาทำได้นั้นเพื่อนนะและอย่างคันนี้ทางเจ้าของรถมีจะทำอะไรเพิ่มอยู่พี่แบงค์
คันนี้น่าจะหมดแล้วน่าจะมีคันใหม่รถบ้านเขามีหลายคัน รถลูกค้ามาจากอุตรดิตถ์
อืม
คันนี้นี่อีกประมาณ
อ่าครับ
สามสี่ เดือนข้างหน้าก็จะครบปี เพราะว่ารถลูกค้ามาจอดตั้งแต่ของยังไม่ของยังไม่ผลิตเลยอะ
อ่าครับ อ่าครับผม
เมื่อสมัยปีก่อนเอาต้องบอกว่าปีก่อนเนี่ยมันมีมันมีแค่แปลงหน้ากับท้าย
ครับ
แล้วผมไม่ทำเพราะมันแปลงยังไม่เหมือน
ครับ
แล้วผมเคยทำคลิปลั่นวาจาด้วยผมจะไม่แปลงสองสองสาม
อ๋อ อ่าครับผม
เออเพราะว่ามันสเกลยังไม่เหมือนแต่พอล่าสุดเนี่ยปีที่แล้วเนี่ยเราสแกน
ครับ
ทรี ดี ใหม่หมดเลย
ครับ
แล้วก็ส่งไปให้ทางโรงงานผลิตด้านข้างทำใหม่หมดเลยเพราะว่า
ครับ ครับ
ทำใหม่ แต่ลูกค้าใจร้อนคือเอารถมาจอดเลย
อ่าครับ
มันก็เลยจะกลายเป็นปีกว่าแต่ณปัจจุบันเนี่ยคือมันถอดแบบมาทั้งหมดแล้ว
ครับ ครับ
มันสามารถที่จะ จองมัดจำสั่งของเข้าแล้วก็ทำได้ระยะเวลาอยู่ประมาณถ้าแปลงหน้าท้าย อยู่ประมาณไม่เกินสองเดือน
ไม่เกินสองเดือน
เดือนนึงก็น่าจะจบอะไรประมาณนี้เดือนกว่าแต่ถ้าแปลงทั้งคันอย่างนี้ก็ต้องมีประมาณ
อ่าครับ ครับ
สองสาม เดือน
ครับเอ้ยผมถามต่อแบงค์สมมติถ้าเกิดอ่าลูกค้ามีตัว S Class ตัวล่าสุดเนาะ
ครับ
ถ้ามาแปลงเป็น Maybach อะแยกออกไหมพี่
S Class ล่าสุดอ่ะอ่าก็คือ ดับเบิลยู สองสองสาม ถูกต้องนะแปลง
อ่าครับผม
Maybach แปลง Maybach มันก็คือ Maybach ในใน body สองสองสามนะ
อ่าที่ไม่มีพวกโลโก้ Maybach แปะ
อ่าเป็นเป็นเป็น Maybach ในใน body สองสามหมายความว่าแยกออกไหมหมายถึงว่าถ้าเอาเอาสองสองสามมาจอดกับมาจอดกับคันนี้เหรอ
อ่าครับผม อ่าอ่าจอดกับตัวสองสามที่เป็น S Class ธรรมดาพี่
เออ แยกไม่ออก
แยกไม่ออกเลย
ใช่ครับ
โอ้โห สุดยอดสุดยอดคันนี้จริงๆก็แยกไม่ออกนะพี่แบงค์เนาะ
อืม เราทำอ่ะพอเรารู้เยอะปุ๊บเรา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 ให้คำตอบกันไม่ได้แต่ถ้าเราบอกว่าถ้าคนทั่วไปเขามองอ่ะเขาไม่รู้เรื่องหรอก
อ่าครับ ใช่เขาไม่รู้เลยพี่ผมก็ไม่รู้
ไม่รู้หรอกเขาเขา คือแล้วต้องบอกอย่างนี้นะว่า เดี๋ยวจะกลายเป็นดราม่าอีกเพราะว่ามันเคยมีดราม่าในเพจเฮียไง
อ่าครับ ครับ
ว่าเอ้ยทำไมแปลงไปหลอกตัวเองหรือเปล่าทำไมไม่ซื้อใหม่คือต้องบอกอย่างนี้นะฮะลูกค้าแปลงทุกคันเนี่ย
อ่าครับ
คือเขามี story
อ่าครับ
เขามี story ก็คือประมาณว่ารถอ่ะ เขาใช้มาตั้งแต่ป้ายแดงแล้วเขาไม่อยากขายทิ้ง
อืมอ่าครับผม
รถบางคันเขามี มีเขาสร้างอาชีพการงานสร้างครอบครัวมาแล้วเขาเสียดายเขาไม่อยากขายเขาเลยอยากทำโฉมให้มันสวย
ครับเข้าใจเข้าใจพี่ ใช่ใช่เข้าใจ อ่าครับผม
ให้มันสวยให้มันหรู
จะขายก็เสียดาย
ใช่ขายก็เสียดายเขาเคยอยากทำให้สวยเขาไม่ได้เขาไม่ได้ประมาณว่าเขาไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ทำเพื่อหลอกตัวเองนะ
ใช่ใช่ อ่าครับ
เขาทำเพื่อว่าเขาเขาดีต่อใจของเขา
อ่าครับผม
นึกออกไหมเออมันมันประมาณนั้นครับ
โอเคประมาณนี้เพื่อนเอาเป็นว่าใครที่มีสองสองหนึ่งอยู่อยากจะแปลงเป็นสองสามแบบนี้ติดต่อพี่แบงค์ได้เดี๋ยวพี่แบงค์ฝากช่องทางการติดต่อหน่อยพี่
อืม ในช่อง TikTok นะฮะก็ search เลยครับเฮียรีวิว
ครับผม ครับผม
นะฮะส่วนใหญ่ก็จะมีลงผลงานแล้วก็ลงเกี่ยวกับเรื่องไร้สาระเต้นเต้นอยู่นะฮะเข้าไปดูได้นะครับแต่ถ้าเป็นเพจ
ครับ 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 ครับ
การแปลงโฉมก็คือเข้าไปในที่ Banking Benz ครับผม
ครับ ปกติที่ร้านทำอะไรบ้างอะพี่
ก็หลักๆของ Banking ก่อน สิบแปดปีเนี่ย
อ่า
เกิดมาจากไฟหน้า
อ่า
แก้ไขระบบไฟหน้าออกแบบแก้ไขติดตั้งไฟหน้ารถยนต์
ครับ ครับ
นะฮะแล้วก็
ครับ
ตอนหลังมาก็คือจะมีในเรื่องของการแปลงโฉม
ครับผม
Benz บี เอ็ม
ครับ
Supercar Sport Car หมด Porsche เนี่ยเดี๋ยวมาติดตามในในใน Porsche Cayenne แปลงเป็นตัวใหม่
ครับ
สองพันยี่สิบสี่สองพันยี่สิบห้า
อ๋อแปลงของพี่แบงค์นี่คือแปลงได้หมดเลยใช่ไหมแปลงได้หมดเลย
กำลังจะออกมาแล้วแปลงได้หมด Supercar Bentley ก็แปลงได้
อ่าครับผม
Porsche Bentley Rolls Royce แปลงได้หมด
ครับผม
นะฮะ
ได้เลยได้เลยเดี๋ยวคลิปหน้าแล้วกันพี่แล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าอาจจะขออนุญาตถ่ายอ่าตัวกาลาโดพี่แบงค์ด้วยเนาะ
ครับ ได้ครับ
อ่าเดี๋ยวมาอัปเดตโอเควันนี้ขอบมากพี่แบงค์ขอบมากครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่นั้นเพื่อนคลิปนี้เราพามาดูอีกหนึ่งคันนะเป็นไง ดับเบิลยู สองสองสาม ที่แปลงมาจาก ดับเบิลยู สองสองหนึ่ง เพื่อนเป็นไงเหมือนไหมสำหรับใครที่ขับอ่าตัวสองสองหนึ่งอยู่นะอยากจะได้สองสองสามแบบนี้ก็ลองดูคันนี้ได้ถ้าเกิดใครสนใจก็สามารถทักไปสอบถามพี่แบงค์ได้นะเดี๋ยวจะขึ้นเพจ Facebook พี่แบงค์ให้ประมาณนี้นะครับ เอาเป็นว่าใครชอบคลิปวิดีโอนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเดี๋ยวคลิปหน้าจะไปถ่ายตัวกาลาโดเพียงให้ดูอีกหนึ่งคันนะว่าคันนะตอนนี้ทำอะไรไปถึงไหนแล้วใครชอบฝากแชร์ด้วยไปแล้วผมบ๊ายบาย